ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็เข้าสวนยางนะครับ มาดูต้นยางนาที่ปลูกไว้ ก็ปลูกหลังสวนยางประมาณสัก 3-4 ปีนะครับ แต่ยางก็มันอยู่ในอะไรที่ดินเป็นบริเวณที่ราบนะครับ มันมีน้ำขังเยอะ ยางมันก็เลยไม่สวยงามเท่าไหร่นะครับ ปลูกหลังนะครับ ตอนนี้แต่ว่าต้นยางนาดูนะครับ จะโตกว่าต้นยางนะครับ ด้านหลังก็เป็นต้นยางนะครับ ก็เป็นแนวเขตสวนยาง ต้นนี้รู้สึกจะโตสุดนะครับที่ปลูกมา อายุก็น่าจะประมาณสัก 5-6 ปีนะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณ ก็เป็นเขตแนวที่ดินนะครับ ก็เลยปลูกไว้ แต่ว่าปลูกมาห่างจากเขตประมาณสักเมตรเกือบ 2 เมตรนะครับ ก็ถ้าแนวดูแล้วต้นยางจะไม่โตเลยนะครับ อยู่ริมเขตนะครับ ก็เลยเอายางนามาปลูกแซมนะครับ นี่ขนาดยางนาปลูกหลังนะครับเนี่ย ต้นน่าจะเหมาะกับที่ดินบริเวณนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นที่ดินแบบน้ำขังนะครับ เป็นที่แบบที่นาเก่านะครับ แต่ส่วนมากคนโซนนี้เขาก็ปลูกเป็นสวนยางหมดนะครับ ก็ไล่เลี่ยกันไปนะครับ ต้นบางต้นก็ ตอนนั้นผมมาปลูกก็ปลูกห่างๆนะครับ เป็นแนวก็เกือบประมาณสัก ปลูกไว้ก็ 20-30 ต้นได้นะครับ ตอนนั้นนี่ก็เป็นแนวที่ปลูกติดไว้นะครับ ไปสุดนู่นนะครับ ก็โดยรวมนะครับเนี่ย ดูครับเทียบกับต้นยาง นี่ก็ต้นยางนะครับนู่นต้นยางนา บริเวณนี้ยางจะดูโตสักหน่อยนะครับ แต่ต้นยางนาดูนะครับ สูงจะลูดขึ้นไปเลยนะครับเนี่ย ง่ายๆคือปลูกหลังก็จริงแต่ว่า ขึ้น เท่าต้นยางเลยนะครับ นี่เป็นต้นหว้านะครับ ต้นใหญ่นะไม่ใช่ต้นเล็ก ต้นเล็กนี่เป็นต้นสะเดา ต้นหว้านี่ก็อยู่ที่นี่นานมากนะครับ เป็นต้นใหญ่นะครับ ในสวนก็จะเว้นไว้ ต้นไม้ประมาณสัก 3-4 ต้นนะที่เว้นไว้นะครับ มีต้นจิกพวกนี้ครับ แล้วก็ต้นหว้าต้นนี้เว้นไว้ อันนี้เป็นต้นตะเคียนนะครับตอนนั้น แต่ว่ายัง ไม่ใหญ่มากนะครับ ยังประมาณ เท่าข้อมือได้นะครับ ยังไม่ใหญ่ต้นนี้ ปลูก ไล่เลี่ยกันนะครับ ปลูกตอนนั้นมาปลูก แต่ต้นนี้ไม่รู้เป็นไงมันเล็กสุดครับ ต้นยางนา นี่ก็ นั้นก็ไล่เลี่ยกันไปนะครับ ถือว่าโตเร็วนะครับ ปลูกยางนารู้สึกจะโตเร็วมาก ไม่กี่ปีนะครับ ต้นนี้มันอยู่โซนต้นยางเล็ก ๆ นะครับ ก็เลยใหญ่กว่าต้นยางทุกต้นบริเวณนี้เลยครับ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนด้วยนะครับ ก็เลย น้ำจะขังในร่องคูนะครับ ครับ สวัสดีครับ